นะคะ
ทีนี้เรามากันที่เรื่องซีรีส์ของเราดีกว่านะ
อ่าแถลงข่าวไปเมื่อวานนี้แล้ว
ถูกต้องแล้วก่อนที่จะมีการเดินหน้าเปิดกล้องกันนะคะเรื่องวุ่นนักรักเต็มบ้านหรือว่า
ค่ะ
Full House เวอร์ชันของไทย
อืม ชอบ ชอบชื่อภาษาไทยนะวุ่นนักรักเต็มบ้าน Full House
ใช่ แล้วยิ่งบ้านเนอะ
เก๋
โอ้ยอิ่มเอมไปด้วยความรักประมาณนี้
ๆใช่แล้วนะคะ
ค่ะ โปรดิวเซอร์สุดหล่อค่ะ คนเก่งเต็มที่อย่างคุณอนันดาเนี่ยก็เลยมีการเลี้ยงนักแสดง
อืม อืม
รวมถึงโอ้ได้รับเกียรติมาก ๆ เลยได้ผู้กำกับที่เป็นคนเกาหลีที่กำกับเรื่องนี้ในเวอร์ชันเกาหลีมาร่วมงานด้วย
ค่ะ โอ้โหมาที่ไทยเลยอย่างนี้
ใช่แล้วก็เลยจัดงานเลี้ยงกันเต็มที่เลยค่ะ
ค่ะ
ก่อนจะเปิดกล้องนะคะ เดินหน้าถ่ายทำมินิซีรีส์ขออภัยค่ะ ซีรีส์เรื่องใหม่นะคะของ True Asian Series วุ่นนักรักเต็มบ้านหรือว่า Full House เวอร์ชันไทย โปรดิวเซอร์สุดหล่ออนันดา และคุณพิชัยจิราธิวัฒน์เนี่ยก็ได้จัดปาร์ตี้เลี้ยงต้อนรับผู้กำกับ Full House จากประเทศเกาหลี และเลี้ยงขอบคุณทีมงานค่ะ
ซึ่งบรรยากาศในงานนะคะก็เป็นไปอย่างเรียบง่ายค่ะ มีการพูดคุยกันอย่างใกล้ชิดระหว่างทีมงานและนักแสดง ซึ่งพระเอกนะคะหนุ่มไมค์ พิรัชต์และนางเอกออมสุชา ก็ได้เอ่ยชมผู้กำกับจากเกาหลีค่ะว่า friendly สุดๆ พร้อมแย้มฉากที่จะเริ่มถ่ายทำกันในวันนี้ด้วยค่ะ
ก็ดีใจค่ะที่หลายๆหลายๆคนแบบคิดว่าเราแบบว่าเหมือนเคมีเข้ากันเล่นบทนี้แล้วดูจะแบบคนดูจะอินอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ ที่เหลือก็เป็นหน้าที่ของเราแล้วแหละที่เราจะต้องแบบเหมือนตั้งใจเล่นให้มันดีอะไรแบบเนี้ยค่ะหลายฉากเหมือนกันค่ะแต่ว่าเป็นฉากที่เป็นเซตแบบร้านกาแฟอะไรอย่างเงี้ยคือออมจะต้องมาหากายก็คือพี่อาร์ตเล่นเป็นกายค่ะก็คือมาแล้วก็ให้กายเนี่ยสอนเราเขียนบทว่าเราจะต้องทำยังไงก็เหมือนมาปรึกษาเขาแล้วก็
เนอะ
อย่างไมค์ก็มีมาด้วย
ใช่ไหมก็จะ <coughs> สงสัยว่าออมเนี่ยหายไปไหนไม่อยู่บ้านก็เลยเหมือนกับว่ามา แอบ spy นิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ใช่ค่ะ
คืออยู่บ้านจะเล่นตัวตลอดครับก็จะแบบทำมันแบบอ๋อไม่แบบอะอะไรอ่ะแต่ว่าแบบรับหลังก็จะแบบ จะมาอย่างเงี้ยฮะเป็นคนปากไม่ตรงกับใจเท่าไหร่
แอบดูเหมือนแอบหึงลึกๆว่าแบบอยู่กับกายแล้วก็มาแบบมาแอบอยู่แต่เขาด้วยความที่เขาเป็นซูเปอร์สตาร์ค่ะคือเขาจะไปไหนมาไหนก็จะลำบากความสนุกมันก็อยู่ที่เขาก็ต้องปลอมตัวปลอมตัวไม่ให้คนแถวนั้นจำได้แต่กายเนี่ยซึ่งแบบเป็นเพื่อนเขามาตั้งแต่เด็กยังไงก็จำเขาได้อะไรเงี้ย
ส่วนบรรยากาศการถ่ายทำนะคะ ในฉากแรกจะสนุกสนานน่ารักแค่ไหน รับรองค่ะ True Inside จะรีบนำภาพบรรยากาศมาฝากกันทันทีเลย โอ้อยากดูมากโหยเพิ่งจะเริ่มเดินกล้องถ่ายทำ
อื ม ต้องรออีกสักพักหนึ่งนะคะแต่ดูลุคของหนุ่มไมค์นี่ก็ดูไปทางแบบเหมือนเรนได้นะ
ค่ะ เนอะเพราะว่าหุ่นแบบว่าเสียนะ
หลัง ตั้งแต่ teaser แล้วก็ดูแบบพูดน้อยๆเท่ๆอย่างเงี้ย
ใช่แล้วหน้าก็หล่อมากเสียงก็หล่อตายแล้ว
ใช่ต้องรอติดตามกันนะคะ
อวยกันมากเลยอ่ะ ชอบ
<laughs> ไม่ได้สนใจนางเอกเลยนะกรี๊ดแต่พระเอกอย่างเดียว
นางเอกก็น่ารักด
ก็คนเดิมีก็คุณออมสุชาก็เหมือนจะเป็นเจ้าแม่ซีรีส์เกาหลีไปแล้วอย่างนี้นะต้องรอติดตามจริงๆเรื่องนี้นะคะ
อ่าค่ะ อืมค่ะ ค่ะสนุกแน่นอน
ใช่แล้วนะคะ